ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล วันนี้เรามาที่
ที่
Universal
Studio Japan อ้าว
แล้ว เออ แล้วเดี๋ยวเรากำลังเข้าไปนะครับ คนเยอะมาก
ใช่
ก็เดี๋ยวไป happy happy กันวันนี้
โอเค ไปกันเล
ไป let's go
ย คนเยอะมาก ๆ เลย ไปไปได้มาแล้วเช็คอินแรกของเรา เราต้องมี prop เย้ เอ๊ะนั่นไง <laughs> น่ารักจัง
มาอีโอกินไก่
กินไก่ มาริโอกินไก่มาหรือกินถั่ว
มาริโอกินเห็ดสิ
อร่อยไหม
ร้อนไหม ไม่ร้อนเลย
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาที่ Nintendo World แล้ว เย้
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เราจองทุกคนเราจอง
Nintendo Super Mario นะ
Express มานะคะก็ต้องถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าเนี่ย เราแนะนำว่า Express เลยเนาะ
ใช่ใช่
คือเสียตังค์แต่ว่าเราได้เข้าแน่ๆ เอาวันไหนดี
เออ This one.
So thank you.
นี่ไงนะ
เราถึงจะได้เงินนะเอ้ยเราได้อะไรได้ของเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มีแรงนะลองดูแรงปะ เขาเพลินเนาะนั่งกดไข่อ่ะ ฮัลโหล อุ้ย
โอ้เด็ก
เจ้าหญิงเด็กน้อย เบบี้เจ้าหญิง นี่คือเครื่องโยชิ adventure นะ
Adventure นี่ไง
adventure มาก
นี่ Adventure
อ๋อโยชิหรือว่าโยชิคือเห็ดเพราะว่า
บ๊ายบาย
การ โอ้ยเขาจะกินเราไหม เย้ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เย้
เฮ้เราเล่น Nintendo รอบแรกจบไปแล้วนะครับ
ใช่แล้วเราได้ของมาด้วย
นี่มีดาว มีดาวด้วย เอ้ยซื้อมา2อันเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามีรอบอีกที 5:10 ถึง 6:10
ใช่
แอบจองมาแต่ตอนเนี้ย
เราจะเข้าไปอีก
ใช่แต่ตอนนี้เราไป เล่นอย่างอื่นก่อน
ไปตามที่นัดก่อนโอเคไปกันเลย
ไป
นี่เป็น Express อันที่ 3 ที่จองไว้อยู่ในแพ็กเกจนะคะ
ใช่
ชื่ออะไรจูจูสุไคเซน
จู จูสึ
น่าจะเป็นการ์ตูนที่ สักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปนะคะเราก็กำลังจะเข้าแฮร์รี่พอตเตอร์กันแล้ว หนาวในนี่เราไปได้หลวงพ่อมาริโอกันมา ห้อยคอกันมา2 อัน <laughs> น่ารักดีเอาไว้ใช้ เย
เอ้
้
เสร็จ
มาแล้วกับอะไรนะ เหมือนอะไรวะ อะไรสักอย่างอะของเครื่องเล่นหนึ่งที่มันเข้าไปในตึกอะแต่เราอะไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ เพราะว่าเหมือนตอนแรกเขาให้ฝากของแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราหยิบมือถือไปได้ไหมก็เลย ไม่ได้หยิบมือถือออกไป คราวนี้ก็เลย อดถ่ายมาให้ทุกคนดูเลย แต่ว่าก็จะความรู้สึกก็คือครั้งแรกที่จำเล่นเนาะ
อืม
ครั้งแรกคือเวียนหัว
อืม
แต่ว่าก็สนุกดี เพราะว่ามันก็จะแบบเรื่องราวในแฮร์รี่ที่เรารู้จักหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สิ่งที่แปลกไปเท่าที่เคยเล่นของที่อเมริกาที่ LA กับออร์แลนโดก็คือ ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยฟังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่แบบฮาร์ไมโอนี่แฮร์รี่พูดภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นอันต่อไปที่จองไว้นะ
ใช่
ใช่
ไป
ไป
เธอกินอะไรอยู่ครับ
บัตเตอร์เบียร์ค่ะ
ไอ้
<coughs> ครั้งแรกในชีวิตของเรา
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
มันก็อร่อยหวานๆ เหมือนแบบครีมครีมวานิลลานิลลาค่ะ
เออ เออมันคือบัตเตอร์สกอตนะ
อร่อย
อืม
อันนี้ลองพาย ของฮอกวอตส์ ฮอกมีสไม่ฮอกวอตส์ว้าวเป็นไงบ้างคะ
อร่อยดีค่ะคล้าย คล้ายๆนะแต่ไม่ทีเดียว
คล้ายๆอะไร
เหมือนพิซซ่าข้างในอะ
อ๋อ พิซซ่าเหรอ
คล้าย
อ๋อ โอเค
ๆลองดู
โอเค เอ๊ะพนักงาน
<laughs> พนักงานบอกว่าโหหัวหมวกก็มาริโอแล้วกระเป๋ามาริโอมาริโอหมดเลย มาริโอ
กลับมาอีกครั้งกับ
ไม่เอา
Nintendo เวอร์ชันกลางคืน
เอาให้คุ้ม
เอาให้คุ้ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 ว เย้ เออ ดินเนอร์หน้ามาริโอคาเฟ่ค่ะ
เป็นไงคะได้ถ่ายรูปแล้ว
ชอบมาก แต่ว่าชอบมากที่สุดคือช้อปปิ้งที่มีของน่ารักทั้งนั้นเลย แล้วก็ต้องตัดใจนะ แต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยที่เราได้ก็ดีแล้วเราก็แบบเยอะมากแล้วแล้วก็แบบที่รักตามใจเยอะมาก
โอเค มากลับบ้านกันนะ happy ไหมครับ
happy มากๆ
โย่
แล้วคุณน่ะ
happy เหนื่อยด้วยครับ
happy แล้วก็เหนื่อยเดี๋ยวกลับไปออนเซ็นและแปะแผ่น
อ่าฮะ
พรุ่งนี้ก็จะได้ชิลๆตื่นสายได้
โอเค let's go home.
บาย
เปิดแอป USJ นะครับ แล้วก็กดที่ Area Time Entry Ticket เราไปที่ Get an e-ticket แล้วเลือกที่ Super Nintendo World แล้วก็กดไปที่แท็บนี้ได้เลย แล้วก็จะเจอให้สแกน ตั๋วที่เอาเข้ามาไม่ใช่ Express นะครับ ตั๋วซื้อเข้า แล้วเขาก็จะให้เลือกเวลาที่เหลืออยู่ณวันนั้น เราก็กดเลือก แล้วก็จะได้ e-ticket มา จากนั้นก็เข้าได้เลยตามเวลา